นิยายแฟนตาซีที่ออกเป็นในโทน dark เรื่องราวเกี่ยวกับเมืองลอนดอนใต้พิภพ อีกมิติหนึ่งที่อยู่ร่วมกับโลกปกติ เต็มไปด้วยกลุ่มคนอันแปลกประหลาดและเรื่องราวอันสุดมหัศจรรย์ ในโลกของลอนดอนใต้พิภพ การตามล่าฆ่ากันเป็นเรื่องปกติ นั่นทำให้ท่านหญิงดอลถูกนักล่าคือคุณครูปและคุณแวนเดอร์มอร์นักฆ่าโรคจิตตามล่าและเรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้น ท่านหญิงดอลทายาทคนสุดท้ายแห่งตระกูลใหญ่ของโลกใต้พิภพ ทุกคนในตระกูลของเธอมีพลังพิเศษ คือสามารถเปิดทุกอย่างได้ เธอสามารถเปิดทุกประตูให้ไปสู่ที่ไหนก็ได้ และเพราะความสามารถนี้เองเธอจึงถูกตามล่า เมื่อเธอหนีการตามล่านั้นมายังโลกบนดิน ริชาร์ดชายหนุ่มธรรมดาได้ช่วยเธอเอาไว้ แล้วตั้งแต่นั้นชีวิตของริชาร์ดก็เปลี่ยนไป ว่ากันว่าเมื่อคนบนดินพบกับคนในโลกใต้พิภพ เขาจะต้องตกสู่รอยแยก และกลายเป็นคนใต้ดิน ซึ่งจะทำให้ตัวตนบนดินหายไป สิ่งนี้ทำให้ริชาร์ดตกใจอย่างมาก เพราะทั้งคู่หมั้น เพื่อนร่วมงานและคนอื่นๆ ต่างลืมเขาไปหมด ริชาร์ดต้องออกตามหาดอลที่เขาช่วยไว้จนปลอดภัยและกลับไปสู่โลกใต้พิภพเรียบร้อยแล้ว ในโลกใต้พิภพริชาร์ดต้องพบกับชาวหนู และการเดินทางในเส้นทางใต้ดินของลอนดอนอันแสนอันตราย แต่ยังไงก็ตามเขาต้องตามหาท่านหญิงดอลให้พบครับ เพื่อทำให้ชีวิตของตัวเองกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง เมื่อพบกับท่านหญิงดอลก็กลับกลายเป็นว่าเธอยังถูกตามล่าอยู่ และต้องการออกเดินทางเพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวที่ถูกฆ่า ณ จุดนั้นนั่นเอง คณะเดินทางอันมีท่านหญิงดอล ริชาร์ด มาคิส และฮันเตอร์ นักล่าที่เก่งที่สุดในใต้พิภพเป็นผู้คุ้มกัน จึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง การเดินทางครั้งนี้มีสิ่งมหัศจรรย์มากมาย และมันก็อันตรายไม่น้อย ทั้งรถไฟของท่านเอิร์ลผู้เจ้าเล่ห์และแปลกประหลาด ทั้งตลาดลอยที่รวมชนเผ่าใต้พิภพทั้งหมดเอาไว้ ทั้งเทวดาอิสลิงตันผู้อยู่มาตั้งแต่สมัยแอตแลนติส และอารามแบล็กไฟเออร์ที่ทุกคนต้องพบกับบททดสอบอันดุเดือด สุดท้ายแล้วคณะเดินทางจะทำสำเร็จหรือไม่ คนร้ายเป็นใคร และทำไปเพื่ออะไรคำตอบรอทุกคนอยู่ในหนังสือแล้วครับ ก็จัดว่าเป็นงานแฟนตาซีที่สนุกเลเวลกลางๆครับ ไม่ถึงกับว้าวมาก ทั้งมิติตัวละครทั้งพล็อตเรื่อง เป็นงานที่อ่านสนุกสนุกปล่อยจอยได้ แต่ถ้าหวังถึงขั้นว้าว เล่มนี้อาจไม่ใช่คำตอบครับ แต่ยังไงก็ลองหามาอ่านกันดูนะครับ เพราะเราอาจจะชอบไม่ตรงกันก็ได้ไม่แปลก ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ